วันนี้เราจะมารีวิวกล่องเก็บพระ เก็บเหรียญสะสม เก็บของมีค่าของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ความจุจุได้แบบเต็มร้อยแน่นอนนะคะ เป็นงานหนัง พี ยู นะคะลูกค้า เป็นงานหนัง พี ยู ปึ๊บ มีหูหิ้วแบบนี้ แล้วก็ต่อเปิดอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ข้างในเป็นกำมะหยี่นะคะ เป็นกำมะหยี่สีแดง ข้างในจะมีถาดแบบนี้ มีอยู่เจ็ดชั้นนะคะ ถาดแบบนี้มีอยู่สิบสองช่อง ช่องหนึ่งใหญ่มากก็คือหกคูณเก้าเซนเลยทีเดียวนะคะ อ่า สามารถใส่กล่องขนาดนี้ได้เลย ใส่เป็นกล่องไปได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สะสมพระที่เรามีกล่องแบบเนี้ย คือสามารถช่องนึงสามารถใส่ได้สอง สองอันเลย อืม สามารถเก็บได้เยอะมากนะคะลูกค้า ซึ่งถ้าสมมุติว่าบางคนมีของที่มันชิ้นใหญ่เนาะ สามารถถอดออกได้นะคะ ถอดออกได้แล้วก็เอาของชิ้นใหญ่ใส่เข้าไปได้